เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมห้องเรียนศิลปะ อยนครับวันนี้มาพบกับกิจกรรม ลูกเสือนะครับของนักเรียนชั้นป หก นะครับทั้งสามห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามวันนี้มีกิจกรรมทำอาหารนะครับเป็นการ เป็นการจำลองสถานการณ์การอยู่ค่ายนะ ก็แต่ละคนแต่ละหมู่ก็จะแบ่งหน้าที่กันมีคนหาน้ำหาฟืนหาของแล้วก็เป็นคนทำอาหาร นะครับทุกคนก็จะมี กิจกรรม ทำเป็นหลักๆอันนี้ อันนี้หมู่อะไร
หมูหนึ่งกล้องหนึ่งค่ะขนมปังไหม
หมู่หนึ่งก็หนึ่งเมนู
ขนมปังไหม
ปลากระป๋องอะไรเนี่ย
อันนี้สาลาโลมาม่าอันนั้นก็อันผัดมาม่าใส่ปลากระป๋องอันนั้นก็อันนมข้นราดกล้วย
อันนี้คือกินได้
ขนมปังไหมกินได้ค่ะ
อ๋อ
ตอนตอนกินดอกวัน
โอเคเดี๋ยวไปดูหมู่อื่นกัน
ก้นแบบอร่อยอ่ะ
หมู่นี้ดูมีเศษ
นี่นี่นี่
มะม่วงด้วย
นู่นนู่นนู่น
อร่อยจะตาย
ดูโชว์โชว์โชว์
โอ้มันจะไม่
โชว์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 
อะไรเนี่ยอย่ามาใกล้หนูเกินไป
ซิกซิกเอ้ หมู่นี้มีเมนูอะไรบ้าง
มี
มีอะไรพันมา
ต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง
อีกแล้ว
ขนมปังปิ้ง
ข้าวจี
อ่าฮะ
ขนมปังปิ้ง
ใช่ไหม
ไหนข้าวจี
แล้วก็ยำบักม่วง
เนี่ยหมักม่วงอะไร
มากกับ
เห็นไหม
เอ้
เอาไป
ย ของหวานก็เป็นขนมปังปิ้งราดนม
คุณครูไปถ่ายคุณครูตั้งหน่อยคนสวย
บอกมันจะเปิดล้อว่าง
เออ
ไป
เฮลมีพรีด
โอเคเดินทางต่อไปดูหมู่ต่อไปหมู่นี้หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่รู้ครับเนี่ยครับ
โอ้โหหม้อโอ้โห
มันไปดูอีกหมู่โว้ย
วิ่งจริงจัง
นี่ทายดูเนี่ย
นี่ใครเป็นคนทำเนี่ย
กูห้าข้างหลังโคตรวุ่นวายเลยค่ะเป็นคนทำ
มันต้องนานแค่ไหนถึงจะกินได้
มันต้องนานอีกเท่าไหร่โอ้โหแล้ว ครูคะมันต้องดูตรงนี้กูไปดูตรงนี้
อันนี้คือผัดเมนู
ผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊วผักไปไหนหมด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ผักมีจานเดียวที่เหลือคือไม่กินผัก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาแหครูอันนี้ของครูอันนี้ของ
แล้วก็มี บวชบวชกล้วย
บดชี
กล้วยบวชชี
Yes
โอเค
ทำไมมันไม่ใส่ผ้าขาวอ่ะ
ก็มาขาวอยู่ห่มขาวอยู่นะ
กูสวยเนี่ยหนูทรงอยู่พุ่นแล้วบ่ต้องมาทายเหยียบที่หนูหัน
ไปแล้ว คุณเอาเท้ามาใกล้คุณอันนี้คืออะไรยังไม่ทันได้ถ่ายเลยเฮ้ย นี่มีหมูย่างครับแล้วก็มีไข่ไข่คนนะ
นี่ยังพูนี่
มีข้าวผัดมี
น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มหมูย่าง
แซ่บ
test test
นานน่ะ คุณครูมันกล่องมันเข้าหนาหนูมันกล่อง
ก็ส่วนใหญ่แล้วอาหารที่เราเห็นในวันนี้ก็จะเป็นมาม่าเป็นหลักนะ
ผัดมาม่า มันถูกค่ะมันถูก
หลายๆหมู่เลยอันนี้นี่เลยนะ
มาม่าทุกหมู่เลยครูเชื่อผมไหม
ใช่ประมาณนั้น อันนี้มีขนมปังมีขนมปัง
กลุ่มข้างหลังเมื่อกี้เขาเพิ่งไอ้นี่ฮะ
อ๋ออันนี้คือพริกเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่พลิก
อ๋อยังไม่พริก ก็กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่ง American food นะ
โอ้ครู ครูครับครูคะ
นี่เศษหมูอะไรก็ยังอยู่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
มันล้างไม่ออก
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนส่ง หมูนี้หลักๆครับเห็นเห็นเลยก็คือมาม่าปลากระป๋อง
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ผัด
ขนมปังปิ้งข้าวมาม่าเหรอ
ผัดมาม่าคุณไม่ประโยชน์ค่ะ
อันนั้นรูปอะไรเนย
ค่ะค่ะขนมปังปิ้งกล้วยอร่อยแซ่บเวอร์
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูหมู่ต่อไปหมู่สุดท้ายของผู้หญิง
อ่าห้องเรียนศิลปะใช่ไหมคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะอร่อยมากเลยค่ะ ครูชิมดูครูครูชิมดู
ชิมแล้วหมูนู้น
อร่อยไหม
หมูย่าง อืม
ครูห้านิ้วขา ครูอร่อยมาก
สุดยอดเลยรสดี
อร่อยไหมใช่ค่ะอย่าตัดออกนะครูอร่อยมาก
รสดีประมาณครึ่งซอง
ใช่ใช่ใช่
อร่อยนัวอร่อยนัว
อร่อยนัวด้วย
โอเคเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กลูกเสือฝั่งลูกเสือบ้าง ก็กิจกรรมที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อให้เขามี การวางแผนแล้วก็การทำงานเป็นเป็นทีมนะครับ
ผู้คมพึ่ง
ความสามัคคีแล้วก็
ผู้คมพึ่งตั้งไฟครับ
ให้เขารู้จักกิจกรรมการอยู่ร่วมกันนะภายในสังคมอันนี้มีเมนูอะไร
ทอดไก่ต้มไก่ใส่ใบชาครับ
เฮ้ยเจะเป็นหู
แค่นี้ครูครับแล้ว
อืมเว้ย
เออ
ของหวานอ่ะ
ต้มไก่ใส่ใบชาครับครูของหวานเนี่ยยังไม่มาครับ
โอเคโอเค ว่า ทางฝั่งลูกเสือก็จะ ดูนี้หน่อยนะดูวุ่นวายวุ่นวายหน่อย
ครับ ผมนี้กระบอกครับ
อันไหนส่งครู
ไม่มีครับ
โอ้โห
ผมกินเอง
ไม่ต้องเอาคะแนน
ผมส่งงานครับ
เมื่อแท้อะไรนะไม่ได้ส่งเลยนะ
ครูครับเบิ้งเบิ้งไก่ผมนะครับ
ไก่จี
ไก่จีครับจีที่เท่าเลยครับ
กล้วยปิ้งก็มี
รวมแบบเข้มเลยครับแก้ว
อ่าฮะ
เข้มเลยครับแก้ว หมูขายอยู่
อันนี้อะไรเนี่ย
กำลังต้มน้ำครับ
ทำอะไร
ต้มมาม่า
มาม่าได้แล้วยังหนึ่ง
มาม่า
อันนี้คือ
อันนี้ให้ครูครับ อันนี้ให้ครูครับ
อ๋อโอเค
ครับครูครูไปเห็นไฟลุกครับ นี่ครับนี่ไฟลุก ครูครับ
ไฟใหม่
ปิ้งลูกชิ้นให้ดู
ปิ้งปิ้งบนเตาน้ำ
จับตา
ฝั่งนี้น่าจะวุ่นวายที่สุดนะลูกเสือนะ
เอาเนี่ยอยากออกกล้องครูครับ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรน่าอะไร
ครูครับไก่บอลชอนนี่นี่ไก่บอลไก่บอลชอน
บอนชอน
นี่ครับใบเกา
สภาพอย่างนี้จะ
ครับไทยผมนะครับผมมาบอกนี่นี่อันอันนี้อันนี้ทาใครคุณครูทาใคร
ทาร์ตไข่ก็มี
นี่นี่ ทาใครได้นี่
โอ้โห
ของประดับครับ
หลักๆฝั่งผู้ชายก็จะเน้นเน้นไป
โตครับ
ในฝั่งเอ่อปลากระป๋องนะส่วนผู้หญิงก็จะเป็น มาม่าถ้าส่วนใหญ่อันนี้บวชอะไร
บัวลอยครับ
บัวลอยเหรอเฮ้ยอันนี้นี่น่าสนใจโอ้โหทีเด็ดทีเด็ด
ทำไมไม่ลอยล่ะ ผัดกะเพราครับ
กะเพราหมู
ครับแซ่บแห้ง
หมูมีเขาเนาะ
ซิมครับ
เสียดายเสียดาย ไม่กินกับข้าวอร่อยเนี่ยโอ้โหทอดไก่ โอเค เดี๋ยวจะไปดูสรุปกันอีกทีตอน ท้ายท้ายคลิปนะ ว่าแต่ละหมู่เขามีการจัดการแล้วก็การนำเสนอ อาหารเป็นยังไงบ้าง โอเค
กูว่าปูเลือดใส่ไข่ดิกู
เดี๋ยวเจอกัน
ตามมึง
ก็หลังจากเด็กๆทำอาหารเสร็จแล้วครับเขาก็จะมาส่งมาให้ผู้กำกับนะครับ แล้วก็เป็นคนตรวจแล้วก็ดู ตามเกณฑ์นะ ทั้งหน้าตารสชาติแล้วก็การ ความสะอาดของอาหารนะ ให้หมดเลย ทุกหมู่ทุกกองก็จะ มาส่งที่ตรงกองอำนวยการนะครับก็จะมี <laughs> แล้วมีกองเชียร์มีกองเชียร์ อันนี้มีนำเสนอจากกระติกเก้านี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำ
แล้วก็มี
มีตัดขนมหวาน
เฮ้ยขนม
เป็นฝรั่งด้วย
อันนี้ของผมมีค่ะ อันเนี้ยเหมือนเอาเสียงมาให้เลย
นี่เพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำตาล นี่บัวลอยบัวลอยบัวลอยมาแล้ว บัวลอยไข่หวาน
บัวจมครับ
แล้วก็
บัวจม ชื่อไก่ของกูไก่มะเร็ง
กะเพราหมูสับแล้วก็ยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอัน
เฮ้น่าสนใจครับ
ยำปลากระป๋อง